สวัสดีครับก็มาต่อเนื่องกัน <coughs> เป็นคลิปที่สาม ก็มาถ่ายน้ำมันเกียร์กันนะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะนี่พื้นที่มันก็ค่อนข้างจะจำกัดซะเหลือเกิน จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องถอดแผงกันดินก่อน เป็นพลาสติกนะเนี่ย โอ้โหบล็อกนะครับซื้อมาหลายพันนะได้ใช้แล้ว ขันล้อไม่ออกนะบล็อกรุ่นนี้ขันล้อไม่ออกนะ
หืม
บล็อกรุ่นนี้ขันล้อไม่ออกนะ ได้ไหม
เคยท่ายมันเกี้ย
อืม
เคยท่ายมันเกี้ยใช่
เคยแล้ว เพื่อน็อตไม่ไม่ครบเหรอ
แว่นตรงนี้
แหวนหายอีกแล้วนะแม่เจ้า นี่เข้าไปแล้วคุณก็จะพบกับเกียร์ transmission ไม่ใช่เกียร์ธรรมดาหก speed นะ โชเฟอร์กำลังดูนะ กูจะถ่ายยังไงดีวะเนี่ย ตัวถ่ายอยู่ไหน
เติม
นะ อยู่ข้างบน ถ่ายยากซะเลยนี่เพื่อท่านผู้ชมก็แล้วกันสำหรับใครที่จะทำเองนะแม่เจ้าลำบากชิบหาย <laughs> เนี่ย
ยี่สิบกี่วะ
ประมาณยี่สิบสี่วะ
ลองดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปรับมุมกล้องแป๊บเอานะเดี๋ยวรอเบอร์ยี่สิบสี่ไหม
น่าจะ ลองดู
ไม่เอารถลงก่อนเนอะ
ลงมา
มันไม่มือเลย
เอาลงก้อนก็ได้ วัวมันทิ่มเลยเอาลง
ดูดิ
วัวมันทิ่ม โอ้ย ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใช่ แหมกูกาได้ช่างเป๊ะเลย หัวทิ่มเลยมันเสมอมาผมคิดว่าน็อตมันเสมอกันมา
มึงดูดิ
มันหัวมันเยอะอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นปัญหาตอนเติมนะเนี่ย
มันเป็นปัญหาเลย
เพื่อ เป็นซีนน้ำมันซึม
เออ
น้ำมันเกียร์ซึมเนี่ย โอเคน่าลองขันดู
น่าจะ
เอามึงขันไปปลางเดี๋ยวไปเอาลองให้ ค่อยๆอย่าเพิ่งเปิดก่อนนะ เอาลอง
เอ้าดอกม่วง
ลองติดเปิดดูกัน ลิฟต์ต้องมาแล้วครับเนี่ย น่าจะใช้ไม่เยอะ ตอนถ่ายไม่ใช่ปัญหานะปัญหาอยู่ที่ตอนเติมแล้วทีนี้ เดี๋ยวกันข้างบนกูด้วยเลยอย่าเพิ่งเปิดก่อน
ฉันแล้ว
ข้างบนอ่ะ มันจะมีแหวนรองน็อตถ่ายด้วยนะ อ๋อ หยาบๆนะนี่ ไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่ก็พอจะทำได้ มันจะเด่นมาฝั่งนี้อ่ะผมว่า เสียวโดนกล้องซะเหลือเกิน ห่างๆเลยนั่นไงกูว่าเลย ก็ถือว่ายัง พอได้แก้นอยู่นะครับ ข้างบนนะ ข้างบนเปิดยัง เปิดข้างบนด้วย มันจะได้ลง กลัวต้องไม่แรงลงกัน ใช้ไม่เยอะนะสามลิตร ใส่มันเกียร์นะ
เลิกแล้ว
ไหลมาเป็นน้ำเลยนั่นเนี่ย
โอ้โห พลาดพลาด
อ่าไหนอะ
พลาดที่อยู่ดูตั้งไหน
เป็นช่างที่ไม่ค่อยเตรียมอะไรเลย กูที่ต้องเป็นลูกมือตลอดเอาไป เดี๋ยวต้องแยกลงนะครับ
จะลงไหม
แยกลงนะมันไม่มือมัน ห้อยอยู่มันไม่ได้ระดับน้ำนะนี่เพราะเราพื้นมันไม่ไม่เรียบนะครับ เอา ออกมาก่อนก็ได้
ถอยลงไปเลย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันทับมึงไง
ไปครับ
ต้องเอาไอ้ขี้ลงก่อนนะดูที่ว่าน้ำมันจะออกอีกหรือเปล่า
โหมสูง
ไอ้สัส
ไม่มีแรงซะเล
แขนเดียวไม่ได้นะ
ย
ติดบล็อกก่อนนี่บล็อกบล็อกบล็อกตั้งเต้าตรงอยู่นู่น เป็นการถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ค่อนข้างชุลมุนซะเหลือเกิน
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกนะแล้วก็จะเป็นครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเอาไม่ใช่ อืม
ลงมา
ก็เหมือนเดิม คือมึงไม่ต้องแยกก็ได้นะกลัว โอเคนะปัญหาตอนเติมแล้วทีนี้
มึงอยากได้ระดับน้ำ
นะเอาลืมให้ดูน้ำมันเกียร์นะเพราะว่าเราใช้อะไร ครับนี่ก็คือน้ำมันเกียร์ธรรมดาที่เราใช้ นะเป็นของ Isuzu เลยนะ เบคโค เกียร์ออย ทรานซิก S เบอร์ S E A E นะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะน้ำมันเกียร์ธรรมดา อีซูซุนะครับ รถอีซูซุใช้ต้องใช้น้ำมันนี้เท่านั้น เฮ้ยเหนื่อยกูเหนื่อยอะไรวะเนี่ย นะแล้วก็แหวนรองน็อตถ่ายน็อตเติมนะดีดู โชเฟอร์เอาน็อตมาให้ดูหน่อยซิ นี่ก็คือแหวนรองนะเป็นยาง นะแล้วก็มีบาร์โค้ดอะไรไปซื้อกันได้นะบอกเขาไปเลยนะ เอ่อแหวนรองน็อตถ่ายเกียร์ธรรมดา D-Max สองพันยี่สิบ นะเอาเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนแหวนกันนะครับ เอานี่ก็เป็นน็อต น้ำมันเกียร์ น็อตถ่ายกับน็อตเติมนะน็อตเติมก็คือจะไม่มีแม่เหล็ก นะนี่ แล้วก็น็อตถ่ายจะมีแม่เหล็กนะนี่มันไม่ได้เช็ดให้ ไม่ได้เช็ดด้วยนะเช็ดแม่เหล็กนะมันจะมีคราบเหล็กเล็กๆนะติดอยู่นะเดี๋ยวผมเอาเช็ดช่วย
เสร็จแล้ว
มันบอกว่ามันลืมเช็ดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมีแม่เหล็กปะมีใช่ไหม
แล้วก็ อืม
เอาแคงให้เขาดูหน่อยดิแคงหากล้องหน่อยเจ้าเพื่อน นี่นะครับ ก็เช็ดๆนะเท่าที่เช็ดได้นะ
ถ้ามีน้ำยาล้าง
<coughs> มันเอาไว้ดูดน้ำ
ถ้ามีน้ำยาล้างก็ดี แต่เราไม่มี
ตัวเน็กนะมึงอย่าให้เลอะพื้นอีกที
ไม่เป็นไร กูไม่ใช่คนเช็ด
ลำบากกูอีกแล้ว อืม เป็นยางนะนี่ตัวนี้เป็นยาง นะก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้ง
เพราะว่า
นะพร้อมตอนถ่ายนะ
ทำไมดู
พอเป็นยางนะแข็ง
ดูดู ดูอันนี้ยังกลมนะ
อันนี้กลม อันนี้เริ่มแบะแล้ว
เออไม่ดูเลย
<coughs> บางค่ายก็จะใช้เป็นเอ่อเป็นเหล็ก นั่งกูพูดไม่ได้เลย <coughs> ใช้โซเน็กนะแต่เราใช้ลูฟนะคล้ายๆโซเน็กคุณสมบัติใกล้ๆกัน
ไม่ต้องโฆษณาให้เขา
ใครจะเป็นไอ้อะไรนะ
เป็นนี่อะไรกับโฆษณาให้เพื่อนทั้งนาย
ก็แนะนำไงเราก็บางทีเขาเขาจะใช้ไงบางคนก็ถามเยอะซะเหลือเกินว่าใช้ยังไงพี่ นี่ก็ใส่เข้าไปนะเหมือนกันนะเท่ากัน ปัญหาตอนเติมนั่นแหละมึงต้องคิดวิธีเติมแล้วจะเติมยังไง นี่น้ำมันนะสามลิตร นะเพียงพอใช่ไหมโชเฟอร์สามลิตรพอป่ะ
ผม
มีของเก่าเหลือๆบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีบ้าง
เวรแล้วมึง
ไม่ได้กี่ลิตรสาม
เอาอันดับแรกเราต้องไปใส่น็อตถ่ายก่อนนะก่อนที่จะเติมเอ้ยไม่ใช่สิใส่น็อตเออน็อตถ่ายแหละถูกแล้วนะครับ หมดแล้วไม่ต้องกริปอะไรกันนะ เราซีเรียสตอนเติมดีกว่า ปัญหาคือกลัวร้อนเข้ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับก็เช็ดเช็ดนะหรือว่าเอาโซเน็กฉีดก็ได้หรือว่าน้ำยาฉีดก็ได้แล้วแต่คนที่ แล้วแต่ความกริบกริบก็ได้นะผมเช็ดแม่ง
ใช้กับผ้าเหมือนกัน
แล้วขันพอตึงมือนะครับ
ถูกกันบอกว่าอ๋อถูก
ที่มีแม่เหล็กนะจำง่ายนะน็อตถ่ายก็จะมีแม่เหล็ก น็อตเติมจะไม่มีนะครับ นี่ เบอร์ยี่สิบสี่นะ ทวนเข็มก็ออกนะตามเข็มก็เข้านะไม่ง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ไอ้ที่ยากเนี่ยก็คือตอนเติมนั่นแหละนะ นี่ขันเข้าไป ไม่ใช้กรอกแตก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ พอตึงมือนะครับ ต้องอย่าตึงเกินนะเพราะมันเป็นพอแล้ว มันเป็นเอ่อ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมนะแตกเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าเป็นช่างก็น่าจะรู้กันแหละ เฮ้ยลำบากตอนกูเติมอีก
ไม่เปิดพัดลมหน่อยอ่ะ เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนอ่ะ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว ร้อนนะแต่กูเนี่ย จะเข้าไปเติมกัน
ไม่ไม่ไม่เอามานี่ก็ได้เดี๋ยวบีบเอง
ไม่เดี๋ยวกูเนี่ยเข้าทางมือนะไม่ใช่มึงได้แล้วใช่ไหม
บีบเอง
เอาอันนั้นออกไปดิ
เอาอะไร
เอาไอ้ไอ้พวกนั้นนะครับนี่เราก็ค้นพบวิธีการถ่ายเออเติมได้แล้วนะก็คือเอาหลอด ที่มันปั๊มน้ำนะปั๊มน้ำขวดเนี่ยมาตัดให้สั้นนะแล้วก็ใส่พอดีแล้วก็บีบขึ้นไปเอาบีบใส่ไปเลยเจ้าเพื่อน <laughs> แม่งถ่ายเองโคตรลำบากเลยคิดดู
ใช่ครับ
ใช้สามลิตรนะใส่จนกว่ามันจะล้นออกรูวนอ่ะ
ใช่
เออ
คร่าวๆไงครับคร่าว
ประมาณสามลิตรน่าพอนะ ถ้าไม่พอก็ซวย <laughs> นะปั๊มปั๊มปั๊มเข้าไป คราวนี้แหละไอ้ที่อยู่ในสายเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแล้ว เนี่ยปั๊มเข้าไปนะเก็บคอแทนเลยกู นี่ดีไว้นะนะเราไม่มีอุปกรณ์เหมือนช่างตามร้านทั่วไปก็ลอง ทำดูนะวิธีนี้นะสำหรับใครที่ถ่ายเองนะแม่งแต่ว่าเละเทะหมดแล้วตอนนี้นะ <laughs> ล้นหรือยัง
ๆไม่ใช่ช้าหน่อยอะ
อืมกูบีบให้ไหมมือล้วงไม่ถึงไง โชเฟอร์มันบีบยากนะนี่ บีบเข้าไปนะ ให้ดีเนี่ยคุณซื้อมาสักหกลิตรก็ได้นะกันเหนียว
มันไม่มีอะไรมันมีล้อที่นี่
ก็เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะถ่ายง่ายหรือเปล่า <laughs> ง่ายแหละน่าจะรถสูงๆนะแต่รถเตี้ยเนี่ยน่าจะปล้ำตัวกันหน่อยนะสำหรับใครที่ไม่มี ไม่แรงหรือว่าไม่มีลิฟต์อะไรพวกนี้นะถ้าไปทำร้านก็จะดีกว่านะครับ ก็สามสี่ร้อยนะค่าช่างแล้วแต่อูนะ พักหนึ่งแหละ <laughs> ตอนนี้กำลังปล้ำตัวอยู่นะครับตอนนี้โชเฟอร์บอกมึงจะรีบใช้รถหรือไง
ไปแล้ว ไปแล้วได้
กำลังใส่เกียร์อยู่เนี่ย ลกใส่ผ้ายางไง นี่ ก็ยาวๆไปเลยนะเรียวๆนะไม่รู้จะพอเปล่า พอไหม
ไปแล้วประมาณสักลิตรครึ่ง
เติมจนกว่ามันจะล้นออกมานะ มันก็จะได้ระดับของเขาพอดีนะก็ออกแบบไว้แล้ว ปั๊มด้วยความเร็วสูงไม่ได้นะ
สรรหา
มันก็คิดได้นะวิธีมึงเนี่ย
ต้องน้ำมันเรือๆแต่ว่า
ต้องมันต้องเกินนิดนึงนะ
อืมเป็นสักสี่ลิตรเลยมั้ง
ก็คือตอนแรกเดี๋ยวผมเคยใช้ของปตทนะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เหมือนกันนะใช้ใช้นะดูจากคู่มือมันเขียนว่า ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะเราก็ใช้ก็ใช้ได้นะใช้จนมาถึงนี่เนี่ยรอบที่สองแล้วนะที่เปลี่ยน รอบที่สองเราใช้ของ นี่เลย
ฝนตก
เวทโก้ของศูนย์เลย รอบแรกผมใช้ของปตทก็ได้นะไม่มีปัญหาเกียร์แข็งเกียร์กระตุกอะไรไม่มีนะ เกียร์เข้ายากอะไรพวกนี้ไม่มี นะผมสันนิษฐานว่าของปตทน่าจะใช้ได้เหมือนกัน เอาเช้าเต็มอ่ะ เอายาวๆเลยคลิปนี้นะแม่เจ้า ใส่จนกว่ามันจะเต็มนะครับ นี่ครับล้นมาแล้วนะเมื่อกี้ ล้นยัง
ล้นแล้วนี่ มันจะออก
ล้นแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ทำการปิดนะคันพอถึงมือ
เนี่ยอยู่ที่ระดับน้ำแล้วแหละ
อืมไอ้ยาลังกาแล้ว สามลิตรน่าจะพอ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็
อะไรเดี๋ยวก็เจ๊
นี่อยู่ที่ระดับน้ำแล้วทีเนี้ย
เฮ้ย มือเลอะ
เริ่มมั้งไอ้สัส
นะก็ขันแข็งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่ถ้ามึงมีลิฟต์อาจจะไม่เลอะเลยก็ได้
ใช่ มึงต้องจำใจอ่ะ อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการถ่ายน้ำมันเกียร์นั่นนี่ ใช้กันได้นะครับเนี่ย ก็นี่วิธีนี้นำไป ดี ไอ วาย ใช้กันได้เออ
ไหนล่ะ
ผมกำลังคาดไม่ถึงเลยอะไร
แผงมาให้กูล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคขั้นตอนต่อไปก็ใส่แผงนี้นะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม